สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาบอกเรื่องเล่าของพ่อลูกคู่บุญพี่น้อง ให้บอกว่าทุกมื้อนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งไวรัลก็แล้วกันนะคะพี่น้อง คำว่าไวรัลแปลว่าอะไรนะคะพี่น้อง คำว่าเป็นไวรัลเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่กำลังกล่าวถึง กำลังพูดถึงนะคะพี่น้องในโลกออนไลน์นะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ อ่า เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องเรื่องหยังบัดติเรื่องเล่าของการกุศลพี่น้องหลังจากที่เท้าความจักน้อยนะคะพี่น้องบอสโจเองเพิ่นก็ได้เฮ็ดอ่าคอนเสิร์ตการกุศลเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยนะคะ เหตุผลที่บอสโจได้เฮ็ดคอนเสิร์ตก็เพราะว่า เป็น ผู้ที่ประสบอัคคีภัยนั่นก็คือเป็นป้าแท้ๆของบอสโจนะคะถึงสองคนเลยนะคะนั่นก็คือเป็นพี่สาวของพ่อสงกรานต์หรือพ่อของบอสโจนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะแต่ว่าบอสโจเองก็บ่ได้มีกำลังที่จะไปสร้างบ้านให้เพิ่นใหม่แม่นบ่คะบอสโจเองก็เลยอ่าได้ถือว่าเชิญชวนนะคะพี่น้องเชิญชวนอ่ากัลยาณมิตร ทั่วทั่วทั้งประเทศนะคะถือว่าทั่วโลกนะคะที่ ได้รับรู้รับชมได้รับรู้ว่าบอสโจนะคะ ครอบครัวของป้าบอสโจได้รับความทุกข์นะคะจากการเกิดอัคคีภัยในครั้งนี้บอสโจเองก็เลยได้เฮ็ดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะได้รับการร่วมมืออย่างท่วมท้นนะคะพี่น้องอย่างท่วมท้นนะคะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมาเว้าสู่กันฟังนะคะแล้วบัดนี้หลังจากนั้นไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแอดเพชรเองก็ได้ลงคลิปไปอีกนะคะเพิ่นเองก็เคยได้ไปสมทบทุนซอยกับคุณแม่นะคะที่เพิ่นได้ประสบอัคคีภัยอีกผู้หนึ่งอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเพิ่นก็มีน้องช้างนะคะที่เพิ่นเลี้ยงอยู่นะคะแอดเพชรเองก็ได้ลงคลิปไปให้เบิ่งนำนะคะพี่น้องก็ย้อนเบิ่งได้นะคะก็ถือว่าบอสโจเพิ่นเป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจนะคะเรื่องเล่าวของการซอยเหลือคนที่ตก อ่าอยู่ในภาวะที่ลำบากและทุกข์ใจนะคะและแน่นอนที่สุดว่าเมื่อตรงนี้นะคะถือกล่าวขานออกไปได้บาดนี้พี่น้องคือปกติบอสโจก็บ่เคยเว้าผู้ใดฟังว่าเคยได้ไปซอยคุณยายนะคะที่คุณแม่ที่อยู่สุรินทร์นะคะพอไปทำการแสดงมันก็เลยเป็นผลต่อเนื่องจากการที่บอสโจได้ได้ซอยป้านะคะป้าป้าและผู้ประสบภัย ผ่านมาหมาดๆเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้ไปไปมากๆก็เลยมีการได้เป็นศิลปินรับเชิญอีกด้วยพี่น้องนะคะ นี่ที่สิถึงนี่นะคะ คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะหกเจ็ดที่สิฮอดนี่แหละนะคะ พี่น้องได้เป็นศิลปินรับเชิญนะคะ เพิ่นเองก็คงจะติดต่อมาทางบอสโจนะคะ พี่น้องในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ มาทำการแสดงร่วมงานการกุศลนะคะ กับคณะศิษย์เก่า มาโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนะคะ นครอุดรธานีนั่นหมายความว่าเพิ่นสิมาอุดรวันที่หนึ่งมิถุนาพี่น้องนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของแอดเพนเองนะคะ พี่น้องบ่ได้ไปหาเพิ่นอยู่ไกลเลยนะคะ พี่น้องหากว่าท่านใดได้รับชมคลิปนี้นะคะ หากว่าสนใจที่จะมารับชมนะคะ พี่น้องติดต่อไปทางเฟซของโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกเลยเด้อพี่น้องเด้อมีหลาย ช่องมีบอกว่ามีมีหลายบัตรหลายราคานะคะบางสันซะเนาะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการซอยเหลือเพื่อหานะคะ พี่น้องถือว่าเพิ่นบอกว่าเชิญร่วมงานครบรอบ สี่สิบแปด ปีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้เชิญอีหลาน้อยกับพอพร้อมกับ นักศิลปินเดี่ยวของบอโจก็คือในค่ายเพลงของบอโจก็คือแมนมณีวันมาพร้อมเด้อพี่น้องนะคะ เพื่อหาเงินรายได้สนับสนุนการการจัดการศึกษานะคะ นี่คือเรื่องเล่าของ ความเป็นไปของงานนี้นะคะ พี่น้องครบรอบ สี่สิบแปด ปี ศิลปินรับเชิญการกุศลครั้งนี้กับพันเวนพ่อโจอุ๋งอิ๋งพี่น้องนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาก็คือวันเป็นวันนั้น วันเกิดของบอโจเนาะถือว่าเป็นต้นเดือนเลยนะคะ เดือนแห่ง หังหังโชคแห่งชัยกันแล้วกันนะคะ พี่น้องถือว่าบอโจเพิ่นได้รับปากแล้วได้สิมาให้ไทยอุดรได้เห็นนะคะ พี่น้องหรือทางจังหวัดใกล้เคียง หรือท่านใดอยากจะร่วมสมทบทุนนะคะ พี่น้องติดต่อไปทาง เฟซบุ๊ก นะคะ พี่น้องของโรงเรียนมัธยม เทศบาลหกอุดรธานีได้เลยนะคะ พี่น้องเห็นเพิ่นบอกว่ามีเสื้อพร้อมได้พี่น้องท่านใดสนใจจะรับเสื้อนะคะ แต่ถ้าหากว่าจองบัตรพรีเมียม หนึ่งพัน ขึ้นไปนี่ รับพร้อมรับเสื้อที่ระลึกนะคะพี่น้องแล้วก็จะมีบัตร Gold วี ไอ พี สามพัน คะแนนนะคะ แล้วก็มี Silver วี ไอ พี หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะคะ แล้วก็มีบอน วี ไอ พี นะคะพี่น้อง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนนะคะ แล้วก็มีบัตร standard เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยคะแนนก็สามารถที่จะเข้ารับชม งานการกุศลในครั้งนี้นะคะพี่น้องแอดเพนกะได้นำมาบอกต่อนะคะพี่น้องเพื่อเป็นการได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นจะเดินทางมาที่จังหวัดอุดรวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนี้เด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะพี่น้องมีความคิดเห็นประการใดนะคะกับอีหลาน้อยกับพอนะคะพี่น้องพร้อมพร้อมทั้งพี่แม่นมณีวันนะคะที่สิได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะพี่น้องเพื่อแสดงความคิดเห็นนะคะพร้อมกันนี้ก็ขอบุญขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงปังๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องกดติดตามกดแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะพี่น้องท้ายคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะที่ให้ความกรุณากับแอดเพนขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้นะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี จี
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ